สวัสดีค่ะน้องๆ พบกับรายการ Healthy Kids นะคะ เด็กสุขภาพดีทาง Facebook ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพจ้า เมื่อครั้งที่แล้วเราได้แนะนำน้องๆ เรื่องสุขบัญญัติ 10 ประการไปนะจ๊ะ วันนี้เราจะมีเรื่องอะไรมาแนะนำน้องๆจ้าพี่นิ่งโหน่ง
ค่ะพี่เกดวันนี้พี่นิ้งหน่งจะมาแนะนำน้องๆในเรื่อง การดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด ซึ่งเป็นสุขบัญญัติข้อที่1
น้องๆ ต้องทำยังไงกันบ้างไปติดตามรับชมกันเลยจ้า
ถ้าน้องๆทำตามข้อแนะนำสุขบัญญัติข้อที่1แล้ว น้องๆก็จะมีสุขภาพกายที่สะอาด เป็นการป้องกันเชื้อโรคที่เข้าสู่ร่างกายได้ดีด้วยครับ
ใช่จ้าอย่างที่พี่นิ่งโหน่งบอกนะคะสำหรับตอนต่อไปจะเป็นสุขบัญญัติข้อที่2นะจ๊ะซึ่งเราจะนำเสนอน้องๆในตอนต่อไปจ้าสำหรับวันนี้พี่เกดและพี่นิ่งโหน่งต้องลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีครับน้องๆ บ๊ายบาย